พี่ตันพี่ตันมือบังมือบัง มังกี้ แต่งหน้าเล่นหมู พี่เล่นยาวอ่ะ กำลังลองเซตใหม่เลย
นั่นแหละเขา
แปลกกำลังลองเซตใหม่ อะไรพี่ ไอ้ที่กระโดดโพสโซนกระโดดรับแล้วมุดหัวไปโพสซ้ายแล้วฮาโลขวา
Mission Duo
แปลก อะไรนะ มันมันไม่ไปโพสซ้ายอ่ะไม่ไปโพสไหล่ซ้าย โลกวิผายเลย ลูกนี้น่าเล่นโนโนแฮนโนงัดศอก พี่โมกพี่โมกพี่โมก อ้าว
โอเคนะครับเมื่อกี้ โอเคได้ได้ โอ้ โอเคโอเคครับคู่ต่อไปนะฮะ